ทั่วโลกจับตาสหรัฐกับรัสเซียจะเปิดศึกกันหรือไม่ หลังจากผู้นำรัสเซียประธานาธิบดีปูตินประกาศ พร้อมตอบโต้หากโดนัลด์ทรัมป์มีการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์สองลำเข้ามาใกล้รัสเซียจริงๆ เดี๋ยวรัสเซียจะนำขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงออเรนจ์นิกไปติดตั้งใกล้ๆนะครับขณะที่อินเดียก็ประกาศไม่สนใจโดนัลด์ทรัมป์เดินหน้าซื้อพลังงานน้ำมันจากรัสเซียฉ่ำๆเช้าวันนี้ สี่ สิงหาคม หกแปด ราคาทองคำของไทยคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ย้อนกลับไปช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้โพสต์บอกเอาไว้นะครับ ว่าจะเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์สองลำมาอยู่ในจุดที่เหมาะสม เพื่อเป็นการตอบโต้การที่อดีตผู้นำของรัสเซียเมดเวเดฟ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้บอกเอาไว้การที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาข่มขู่รัสเซียครั้งแล้วครั้งเล่าให้ยุติสงครามยูเครน เปรียบเสมือนเป็นภัยคุกคามครับ แล้วอาจจะเป็นการก้าวไปสู่สงครามซะด้วยซ้ำโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยตอบโต้ด้วยการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์แต่ล่าสุดนี้ผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีปูตินก็ไม่มีการอ่อนข้อให้กับทรัมป์แม้แต่นิดเดียวครับ ปูตินเขาบอกเลยว่าพร้อมที่จะไปติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง นั่นก็คือออเรนจ์นิกเอาไว้ก่อน เพื่อเป็นการป้องปรามสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเจ้าขีปนาวุธออเรนจ์นิกที่ว่านี้ครับ รัสเซียเคยใช้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา ยิงใส่เมืองเดนิโปรนะครับ ความพิเศษของออเรนจ์นิกนอกจากความเร็วเหนือเสียงที่ไวกว่าเสียงประมาณ สิบ เท่าแล้ว โดยมีความเร็วประมาณสัก สาม กิโลเมตรต่อวินาทีได้ มันยังสามารถบรรทุกหัวรบได้ถึง หก หัว แล้วแต่ละหัวที่ว่านี้ครับ ยังมีระเบิดย่อยได้อีก หก ลูกนะครับ ซึ่งเคยมีการบันทึกภาพตอนที่เห็นออเรนจ์นิกเนี่ยถูกยิงเข้าใส่เมืองเดนิโปร มันจะขึ้นไปบนฟ้าแล้วจากนั้นมันจะแตกตัวออกมาเป็นครั้งละ หก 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 ครั้งด้วยกัน รวมแล้วก็เลยมีระเบิดตกใส่พื้นที่เป้าหมายประมาณ สามสิบหก ครั้งด้วยกันจากการยิงจรวดครั้งเดียวที่มีชื่อว่า ออเรนจ์นิก นี่แหละครับ แล้วความเร็วขนาดนี้ก็สามารถเล็ดลอดบรรดาอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจับตาดูคู่นี้ให้ดีครับ สหรัฐกับรัสเซียจะไปจบลงที่ตรงไหน ตอนนี้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว อีกด้านหนึ่งก็คืออินเดียนะครับที่โดนสหรัฐอเมริกาประกาศจัดเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทรัมป์ก็ให้เหตุผลเรื่องการที่อินเดียไปคบค้าสมาคมกับรัสเซียแนบแน่นเหลือเกิน การซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ การซื้อพลังงานโดยเฉพาะน้ำมัน แล้วทรัมป์ก็บอกเลยว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเขาอยากเห็นการยุติสงครามยูเครน แต่เหมือนกับว่าอินเดียไปเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัสเซียอีกนะครับซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของนายกโมดีของอินเดียก็ประกาศชัดเจนครับ จะยังคงเดินหน้าในการซื้อพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันจากรัสเซียต่อไป เพราะอินเดียเนี่ยซื้อพลังงานจากรัสเซียมากเกินความต้องการใช้ภายในประเทศอีก แล้วก็เหลือครับ เหลือจนถึงขนาดสามารถส่งออกไปทำกำไรในต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ซึ่งทางโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐก็บอกว่าเตรียมจะมีการใช้ภาษีทุติยภูมิหรือว่า secondary tariff กับทางรัสเซียน่าจะเป็นประมาณวันที่ สิบ สิงหาคม หกแปด นี้ แล้วเป้าหมายหลักก็คือพุ่งเป้าไปที่อินเดียกับจีนเป็นหลักที่เป็นคู่ค้าสำคัญของรัสเซียเนี่ยแหละครับ ดังนั้นจับตาดูคู่ระหว่างสหรัฐกับอินเดียให้ดีๆเช่นเดียวกันนอกจากนี้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดแรงงานค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็น้อยกว่าคาดด้วย ก็เลยเพิ่มความคาดหวังเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยของเฟด ไปไปมาตอนนี้เริ่มมีความหวังอาจจะลดดอกเบี้ยได้ถึง สาม ครั้งในปีนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนกันยายน ตุลาคม แล้วก็ธันวาคม แต่ถึงกระนั้นราคาทองคำตลาดโลกที่ฟื้นขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ทดสอบ สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ ก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ กำลังสู้ชีวิตแถวๆแนวรับ สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้กรอบก็เลยกลายเป็นแนวรับ สามพันสามร้อย ถ้วน แนวต้านคือ สามพันสี่ร้อย ถ้วน ขณะที่ทองคำของไทยนักวิเคราะห์ให้แนวต้านถัดไปเอาไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน แล้วแนวตรงนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็นแนวต้านแนวหนึ่งด้วย ส่วนแนวรับก็คือ ห้าหมื่นห้าร้อย บาทพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงกันบ้าง บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ ทั้งคู่ของสหรัฐกับรัสเซีย และคู่ของสหรัฐกับอินเดียนะครับ และจะเห็นได้เลยว่าประเทศที่สหรัฐกำลังมีปัญหาณเวลานี้ จะเป็นอินเดียก็ดี รัสเซียก็ดี จีนก็ดี นี่คือสามพี่ใหญ่ในกลุ่ม บริกส์ นะครับ